เออหน้าชี่คัมภีร์มหาทะเลทราย แทนที่จะปล่อยหน้าจ้านไปง่ายๆ ทำไมไม่ เพื่อนยาก พวกเขาช่วยเรา เราทำแบบนี้จะไร้คุณธรรมไปหรือเปล่านะ กัวเอ๋อ มุมผ้านวมขาดตอนย้าย เจ้าช่วยซ่อมให้หน่อย เจ้าค่ะ แผลของท่านเลือดออก ไม่เป็นไร ข้ามียาอยู่ในกระโจม คุณชายแมวสิ ที่จริงคณะพ่อค้าของเราก็จะไปอินเพ่ยอยู่แล้ว ขายอะไรหรือ ผ้าขนสัตว์เครื่องหอมหินแร่ เครื่องหอมอะไรหรือ ไม้จันขาวไม้กฤษณา จากที่ไหน จงหยวน เครื่องหอมสองอย่างนี้อะไรแพงกว่ากัน ก็ต้องเป็นไม้กฤษณาอยู่แล้ว ครั้งนี้โดนปล้นคงขาดทุนหนัก ข้าก็เป็นแค่ผู้ติดตามคุ้มกัน ถึงแม้จะช่วยชีวิตไว้ได้ แต่เสียสินค้าไป ดูเหมือนจะต้องหาหนทางอื่นแล้ว เจ้าดื่ม 7 8 ดื่มดีๆ มาชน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  ท่านพันเอง เหลียนห้วน มีอะไรหรือขอรับหน้าซิ่ว พวกเจ้าทำอะไรอยู่ พนันดื่มเหล้า ข้าจะไปบอกให้พวกเขาเลิก ไม่ต้อง เดินทางเหน็ดเหนื่อย ผ่อนคลายหน่อยก็ไม่เป็นไร บอกให้ทุกคนเข้านอนเร็วหน่อย พรุ่งนี้ยังต้องเดินทางแต่เช้า ขอรับ เหลียนห้วน อากาศแปลกๆ ระมัดระวังเรื่องต่างๆด้วย ขอรับ ท่านหาอะไรหรือ ผ้าพันแผลหมดแล้ว ขออภัยข้าไม่ควรค้นหีบของท่าน ขอบคุณ <laughs> เป็นคนจิตใจดีจริงๆ คุณชายหัว คืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่ เพียงแต่ขบวนของเรามีน้ำและเสบียงจำกัด ไม่สะดวกให้คุณชายอยู่นาน ข้าเข้าใจ ขอบพระคุณที่ช่วยเหลือ พรุ่งนี้เช้าข้าจะไปทันที ตัวใจไม่ต้องซ่อมแล้ว เจ้าตาไม่ดี ระวังทิ่มมือเอง รูนี้ถ้าไม่ปะ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะใช้ไม่ได้ เจ้าพูดมีเหตุผล กัวเอ๋อ เจ้าค่ะ ไปเอาป้ายบอกทิศลมมา ยายตั๋วใจน้าซิ่วบอกให้ท่านไปเอาป้ายทิศลม กัวเอ๋อ เอาป้ายบอกทิศลมไปปักไว้เนินทรายสูงๆ เจ้าค่ะ ยายตั๋วใจ ลุกขึ้นมาให้หมด พวกเจ้ารังแกตั๋วใจนานแค่ไหนแล้ว ใครเป็นคนเริ่ม ข้าจะถามเป็นครั้งสุดท้าย เริ่มตั้งแต่วันนั้นกัวเอ๋อเป็นคนนำ นางพูดจริงหรือ นอกจากกัวเอ๋อทุกคนนั่งลง ถ้าเหนื่อยแล้วก็กลับไปนอนได้ คุกเข่าลง ช่างเถอะ ท่านพี่ ท่านเป็นชนชั้นสูง ถึงท่านจะยินยอมไปแต่งงาน แต่ท่านก็ยังมีศักดิ์ศรี แต่พวกเราเป็นอะไรล่ะ พวกเราเป็นทาสที่ติดตามท่านพี่มาเพื่อหาทางช่วยเอ้อหน้าชี่ บนเส้นทางสู่หวินเพ่ยจะเป็นจะตายร้ายดียังไม่รู้ ข้าก็แค่อยากจะลองสัมผัส รสชาติของการมีคนอื่นรับใช้บ้างสักครั้ง แบบนี้ผิดหรือ ดูนี่ นี่คือมือของคนแก่ที่ผ่านเวลามาครึ่งศตวรรษ ตอนนี้เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก มาทำอะไร มาเดินไปบนเส้นทางที่ไม่มีทางย้อนกลับไปพร้อมกับเรา พวกเราทั้งหมดล้วนพบความยากลำบากทั้งกายใจ ก่อนที่จะเลือกที่จะก้าวไปในเส้นทางอันตรายนี้ อย่าได้ลืม การเดินทางของเราในครั้งนี้ก็เพื่อเอ้อหน้าชี่ ทนความลำบากกายใจ และการล่อลวงจากปีศาจในใจไม่ได้ อยากมีคนคอยรับใช้ ก็เลยรังแกคนแก่อายุเกินครึ่งร้อย เจ้าไม่กลัวฟ้าลงโทษหรือ เส้นทางเส้นนี้อันตราย ถ้าไม่ร่วมมือร่วมใจกัน ก็ไปไม่ถึงหวินเพ่ย แค่ภัยจากคนกันเอง ก็ทำให้ตายอยู่ที่นี่ได้แล้ว ภายในวันนี้ ใครที่อยากไปก็ไปเสีย องครักษ์ก็เช่นกัน ขอแค่ลืมว่าตนเองเป็นชาวเอ้อหน้าชี่ ข้าหวงเป่ยซวงก็จะไม่ถือโทษ หลังจากวันนี้คนที่ยังอยู่ไปหยินเพ่ยกับข้า จากนี้ไปให้เป็นเรื่องของชะตาฟ้าลิขิต ลูกพี่ขบวนของสาวงามคนนั้นเดินทางไปอย่างช้าๆ อีกแค่ครึ่งวันก็ตามทันแล้ว เข้าใจแล้ว มา นั่งลงดื่มกัน น่าซิ่วกังวลเกี่ยวกับคนผู้นั้น เขาบอกว่าตัวเองเป็นผู้คุ้มกันคณะพ่อค้า เมื่อวานข้าเลียบเคียงดูแล้ว ถึงแม้ว่าเขาคุ้นเคยกับราคาและแหล่งที่มาของสินค้า แต่เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ทำจากเนื้อผ้าชั้นดี เกรงว่ายากจะคาดเดา ถ้าอย่างนั้นข้าไม่ถึงกับต้องเอาชีวิต แค่ระวังไว้ก็พอ แต่พวกเราออกเดินทางเขาจะต้องตื่นขึ้นมาแน่ ไม่เป็นไร เขาจะยังไม่ตื่นอีกสักพัก เพื่อนเอ๋ยผู้หญิงคนนี้รับมือไม่ง่ายเลย เข้าไปพัวพันด้วยแบบนี้ อีกหน่อยเกรงว่านางจะยิ่งสงสัย พวกเราหาโอกาสอื่นดีกว่า พี่น้อง เงินบรรณาการนี้ถ้าถูกใจก็เอาไปได้เลย ถ้าผู้ใดขัดขืนจะถูกฆ่าทันที หน้าซิ่วออกไปไม่ได้นะ ไม่ออกไปแล้วจะรอให้พวกเขาเข้ามาหรือ คุ้มกันหน้าซิ่ว หยุดเดี๋ยวนี้ วางอาวุธอย่าขัดขืน ทุกท่าน พวกเราไม่เคยขุ่นข้องมีความแค้นต่อกันมาก่อน แค่ผ่านทางมาเท่านั้น ไม่คิดจะเป็นอาหารในจานสุราในถ้วยของท่าน ในรถมีแก้วแหวนเงินทองน้ำและเสบียง พวกเรายินดีมอบให้ ขอแค่ไว้ชีวิตพวกเรา เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนผัน บุญคุณของพวกท่าน พวกเราจะตอบแทนแน่นอน ข้าเดินทางข้ามทะเลทรายมา10 กว่าปี ไม่เคยเห็นเหยื่อที่ไหนต่อรองเงื่อนไขเอง แล้วยังเป็นผู้หญิงอีก ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นาง รู้ไว้เสีย ตั้งแต่วินาทีที่เจ้ายอมจำนน เจ้าก็เป็นสิ่งของของข้าแล้ว บังอาจ เหลียนห้วน บอกชื่อของเจ้ามา ข้าเป็นเพียงผู้นำคณะมอบเครื่องบรรณาการที่เดินทางไปหวินเพ่ย ชื่อของข้าไม่มีค่าพอที่จะต้องรู้หรอก ของบรรณาการพวกนั้น พวกเราชาวเอ้อหน้าชี่เก็บสะสมมา5 ปีเต็ม เป็นหนามแหลมที่ปักอยู่ในเนื้อหนังของเผ่าเรา เป็นมีดเล่มใหญ่ที่เชือดเฉือนเลือดเนื้อของพวกเรา ตอนนี้พวกเรายอมที่จะเสียทุกอย่าง ขอเพียงท่านผู้กล้าไว้ชีวิตพวกเรา ไอ้หนูหน้าจ้านโชคร้ายไม่ได้เชยชม ท่านผู้นำ พวกเราไม่สามารถทอดทิ้งแผ่นดินที่แร้นแค้นหล่อเลี้ยงพวกเราได้ และไม่สามารถทอดทิ้งครอบครัวที่อยู่ที่บ้านเกิดอันห่างไกล ตอนนี้พวกเขาวิตกกังวล หากพวกเราไปไม่ถึงอินเพ่ยตามเวลา สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ก็คือหายนะ หัวเราะทำไม ท่านไม่มีพ่อแม่หรือ ถึงไร้ความเมตตาเช่นนี้ พี่น้องทั้งหลาย พ่อแม่อยู่ที่ไหน มีคนให้เกิดมาแต่ไม่มีคนเลี้ยงดู
มีคนให้เกิดมาแต่ไม่มีคนเลี้ยงดู
ลูกเมียอยู่ไหน หายไปแล้วหนีไปแล้ว
หายไปแล้วหนีไปแล้ว
พี่น้องทั้งหลาย อยากได้สมบัติก็คว้ามา อยากได้เมียก็ฉุดมา ข้าลั่วเว่นไม่ขึ้นกับเมืองใดๆ ไม่มีที่ของข้าบนแผ่นดินนี้ ไม่มีอะไรต้องใส่ใจในโลกนี้ ถึงแม้รั่วเว่นจะมุทะลุดุดัน แต่เชี่ยวชาญในการสังเกตภูมิประเทศมาก และตั้งค่ายในเขตลมสงบ ที่นี่ไม่ค่อยมีทรายดูดและพายุทราย เสื้อผ้าอาหารทั้งหมดมาจากการปล้นชิง เขตลมสงบที่ไม่มีทั้งน้ำและสิ่งมีชีวิต กลายเป็นที่ประจำการที่ได้เปรียบมาก เหลียนห้วน ให้ทุกคนรักษาชีวิตไว้ก่อน อย่าสู้โดยไม่มีประโยชน์ ต้องมีชีวิตให้รอด จึงจะหาวิธีหนีออกไปได้ ขอรับ เจ้าตามข้ามา นาซิลรักษาตัวด้วย นี่มันอะไร เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว เจ้าไปรายงานกับหัวหน้า และเอาเหล้ากับเนื้อมาด้วย ข้ารอนี่ละ ข้าต้องการพบรั่วเว่น เจ้าคิดจะพบลูกพี่ได้ตามใจชอบหรือ เลิกโวยวายที่จะโดนตัดลิ้น เข้าไปเข้าไป เร็วเข้า ทำตัวดีๆ บางทีอาจจะให้พวกเจ้าได้มีชีวิตอยู่อีกหน่อย พี่น้องไปกินเหล้ากัน พวกเจ้ามาได้อย่างไร ทำไมท่านถึงโดนจับได้พวกเราจะทำอย่างไรดี หน้าซีของพวกเจ้าล่ะ นางก็โดนจับไปเหมือนกัน แต่ไม่ได้ถูกขังไว้กับเรา ไม่ต้องห่วง ข้าจะพาพวกเจ้าออกไปเอง พี่น้องทั้งหลาย กินดื่มให้เต็มที่ ไม่หิวหรือ พวกเรากินวันละมื้อเท่านั้น ถ้าไม่กินมื้อนี้ มื้อต่อไปต้องรอถึงค่ำวันพรุ่งนี้ เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจจริงๆ อิ่มแล้วหรือ ยอดสาวงามแห่งมหาทะเลทราย เจ้าไม่เหมือนผู้อื่นที่ตรงไหนกันแน่ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเย่อหยิ่งของเจ้า แล้วก็ใจของเจ้าที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงและกล้าหาญ บอกมา เจ้าชื่ออะไร ดื่มเหล้าจะได้รื่นเริงกันหน่อย ข้าไม่อยากดื่ม ตอนนี้เจ้าเป็นผู้หญิงของข้า ไม่อยาก เจ้าไม่มีทางเลือก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะพูดความจริง ข้ามีภารกิจที่ต้องไปแต่งงานที่หยินเพ่ย <laughs> ไม่ว่าใครหรือเรื่องอะไร ก็ไม่พ้นสายตาข้าไปได้ แต่ข้าเคยสาบานว่าชีวิตนี้ข้าจะแต่งกับผู้ที่รวบรวมมหาทะเลทรายเป็นหนึ่งได้เท่านั้น ไม่ใช่โจรร้ายป่าเถื่อนแบบเจ้า ข้าเที่ยวท่องมหาทะเลทรายมามากกว่า10 ปี ไม่มีใครกล้ามาดูถูกข้าทั้งนั้น ไอเด็กน้อยหน้าจ้านยังไม่กล้า นับประสาอะไรกับผู้หญิงอย่างเจ้า ทำไม ผู้หญิงดูถูกแล้วจะเป็นจะตายหรือ ถ้าอยากจะให้ข้าชื่นชมก็ได้ ปล่อยชาวเผ่าของข้า ยังจะมาต่อรองอีก ข้าจะบอกให้ ถ้าไม่ใช่เพราะความงามของเจ้า ดาบเล่มนี้หนักใช่ไหม รู้ไหมว่าดาบเล่มนี้ชื่อว่าอะไร มันมีชื่อว่าผานพูด ข้าก็ไม่รู้ว่าดาบเล่มนี้เปื้อนเลือดมามากเท่าไหร่แล้ว ดูเหมือนยาจะออกฤทธิ์แล้ว เจ้าวางยาข้า ยางไม้สวงกั้วรู้จักไหม มีสรรพคุณเป็นยาปลุกกำหนัด ไร้ยางอาย บอกมา เจ้าชื่ออะไร ชาตินี้ข้าจะไม่มีวันบอกชื่อของข้าให้เจ้ารู้ เจ้าต้องบอกข้าสักวันแน่ ตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าคือผู้หญิงของข้า อย่าหันมา ฮั่วฉิงหวิน ท่านยังจำชื่อข้าได้หรือ ในเมื่อกล้าบุกเข้ามาแล้ว ก็ควรจะต่อรองข้าซึ่งหน้า ทำไม หลบอยู่ข้างหลังเพราะละอายใจเหรอ เจ้าคิดว่ายั่วยุข้าแล้วมีประโยชน์หรือ ได้ ข้าพวกเจ้าก็หนีไม่รอดอยู่ดี ข้าไม่ได้อยากได้ชีวิตเจ้า แปลว่าเจ้าอยากพานางไป ใช่ ชาวเผ่าของข้าด้วย ข้าบอกแล้วหนึ่งชีวิตแลกหนึ่งชีวิตเท่านั้น ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องมีใครไปไหนทั้งสิ้น ได้วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ดื่ม ไม่ดื่ม ข้าไม่ต้องการสร้างอารมณ์ เหล้าดี ยางไม้ซวงกั้วนี่ ข้าจะถือว่าเป็นเหล้ามงคลของข้ากับเจ้า ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะต้องกลายเป็นผู้หญิงของข้าลั่วเวิน ทำไมเร็วจัง ลูกพี่ สาวสวยคนนั้นดุขนาดนี้เลยหรือ นางไปแล้ว ฮะ หัวหน้าข้าลินเหล้าให้ เฮ้ย <laughs> พวกเจ้าสนุกกันต่อเลย ท่านจะพาข้าไปไหน ช่วยท่าน ขอบคุณ ตอบแทนท่าน ปล่อยข้า ข้าจะไปเอง เส้นทางกันดารเฟยทาก็พยศ ข้าต้องปกป้องท่าน ผมของข้าท่านหวีให้หรือ ลมแรงผ้าคลุมผมปลิวไปแล้ว ผมท่านทำให้ข้ามองทางไม่เห็น ไว้ข้าจะหามาคืนท่านให้ ลมพัดไป ไม่ใช่ความผิดของท่าน ลมผิดข้าก็ผิด ทำไม ยาออกฤทธิ์แล้วหรือ หนาวจัง เป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นไหม ขอโทษ ไม่ใช่ความผิดของท่าน ข้าดูแลท่านไม่ดี ท่านทนอีกนิดนะ ตรงนั้นมีพื้นที่ชุ่มน้ำ วันนี้พวกเราจะพักค้างคืนที่นั่น พวกเจ้าเอาเครื่องประดับที่ซ่อนไว้นี่ไป ใช้เป็นทุนในการเดินทาง ข้าจะช่วยพวกเจ้าออกไป เปิดประตู นี่เจ้า เจ้าจะพาข้าไปไหน ดื่มสิ ไม่ต้องระแวงขนาดนั้น นี่ก็ขวดที่ท่านให้ข้าไม่ใช่หรือ ในทะเลทรายไม่มีอะไรแน่นอน ใจคนยากจะคาดเดา ข้าแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวท่านเลย ไม่อาจไม่ระวัง ถ้าอย่างนั้นท่านคิดว่าข้าเป็นคนดีไหม อย่างน้อยท่านก็ช่วยข้า อ่ะ กินเสีย หญ้าเหมันถอนพิษได้จริงๆ แต่ต้องนอนหลับ7 วัน 7 คืน ข้าเสียเวลามากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว หลับ7 วันยังดีกว่าหลับแล้วไม่ตื่นขึ้นมาเลย ข้าจะต้องไปให้ถึงหวินเพ่ยภายใน5 วัน ไม่อย่างนั้น ทุกอย่างก็จะสายเกินไป เป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไร ข้าสบายดี ตัวร้อนจัง ไม่ได้แล้ว เร็วรีบกินมัน ไม่กิน เดี๋ยวก็หาย ท่านอย่าดื้อแบบนี้ได้ไหม หรือว่าการไปหยินเพ่ยสำคัญต่อชีวิตท่าน